วันนี้จุดแรกที่เราเจอบก็คือดูหมีกันนะคะ Look at t h a น Not ั o โฮล l ้ holy holy bison it's ton of them my goodness ที่อยู่ในกล้องคือไบเซนทั้งหมดเลยนะคะถ,ถ้าเกิดใครจะมาดูไบเซนหรือว,ว่าสัตว์ป่านะคะถนนเส้นนี้ north east ค่ะแนะนำเลยนะดูฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้ก็เยอะแยะไปหมดเลยคเต็มไปหมดเลย oh my goodness wow เจอเอลอีกแล้วค่ะทุกคนอันนี้ใหญ่มากมีเขางอกด้วยค่ะสวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนตอนนี้พวกเรายังอยู่ที่ Yellowstone National Park วันนี้วันที่3วันที่3แล้วนะคะ วันนี้เราจะใช้ถนนเส้น North East นะคะเพื่อที่จะออกไปนอนฝั่งโน้นะ,ะเจอหมีค่ะทุกคนลงมาดูหมีกันวันนี้จุดแรกที่เราจอดก็คือดูหมีกันนะคะ What a cool things The wheel front us, baby, amazing get you pull over somewhere when you It's somewhere front wheel when chance over in of baby ให้ดูวิวกันก่อนนะคะวิวสวยมากนะคะโอ้ยเขียวเป็นรัฐที่สวยมากๆอีกรัฐหนึ่งนะคะไวโอมิงเขียวสวยนะคะ right here okay มวนพร้อมวันเอี t กิลย e so close อันนี้ใบซึ้นะคะอันนี้ก็บซึ้ค่ะข้างถนนเลยนะฝั่งด้านนออีสคสัตว์ป่าเยอะมากนะคะเห็นเยอะมากโอ้โอ้ Right there, that's him. Hello, Wolf. Really cool. Anybody behind us? Okay. Oh, holy cow! look at that not not holy cow holy holy bison it's ton of them my goodness and we need to stop over here need to stop yeah more over there yeah I know ไปกันทุกคนลงไปดูไบซ์นกันค่ะตรงนี้เยอะมากๆค่ะนี่นะคะให้ดูไบซ์นเต็มไปหมดเลยค่ะข้างทางเยอะมากค่ะ ใบซึ่งอยู่กลางถนนค่ะดูนะกลางถนนเลยค่ะนี่ดูดิจิตสแนกอินดูฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้ก็เยอะแยะไปหมดเลยเต็มไปหมดเลย There are so many baby as well Baby season Baby season okay <Yeah. S 1> อันนี้คือคนมาดูสัตว์ป่านะคะจอด เต็มไปหมดเลยค่ะแล้วกล้องกลึ้งนะนี่คือจุดที่เห็นใบซส้นเยอะมากนะคะเห็นไหมคะที่อยู่ในกล้องคือใบซส้นทั้งหมดเลยนะคะโอ้ y y o o d อย่างที่บอกนะคะถ้าเกิดใครจะมาดูไบเส้นหรือว่าสัตว์ป่านะคะถนนเส้นนี้ north east ค่ะแนะนำเลยนะสุดยอดมากค่ะ it's very cool ว้าวเยอะมากสุดลูกหูลูกตาค่ะ เส้นอีกแล้วค่ะฮัลโหลไบเซนโอ้หันหันยัลุกเกี้ยยู่มันยากที่ะอบายว่ามีไบเซนกี่ตัวใช่คุณไหมวนเลยใช่ใคะเยอะมากค่ะไบเซนฮัลโหลไบเซนและคุณเห็นมารกอยู่กี่ตัวมามมามีอ Yep. Hello, bison. Bison? Huh? How are you? <gasps> across the street. Huh? ตอนนี้พวกเรากาลังจะออกที่ประตูทางออกนอ r t h อีส t หรือว่าตะวันออกเฉียงเหนือกันนะคะอีกประมาณ7ไมล์นะคะก็คือตรงนี้ก็คือจะมีหิมะนะคะเพราะว่าเมื่อวานเมื่อวันก่อนหิมะตกนะคะ ตรงนี้มันสูงก็หิมะก็ยังมีอยู่นะตรงนี้ความสูงอยู่ที่ประมาณ7,100ฟุตนะคะสูงกว่าระดับน้ำทะเลนะ Look at this view ตอนนี้พวกเราเข้าสู่เขตของมอนทาน่านะคะว้า wow, ว Look at this it's beautiful it's It beautiful baby yes yes it's really wow baby Beautiful mountains อันนี้ทางเข้าฝั่งทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ North East นะฝั่งนี้ไม่ค่อยมีคนเลยนะคะซึ่งต่างจากฝั่ง West กับฝั่ง North มากนะ Look at the views It's so amazing Cook City Look, there's like it's nothing open here. Oh no! Oh, yeah. You are on national forest, baby. That's why it's not serviced. Campground right there. You wanna take a chance? Not particularly. Do mm. you care? I don't care, baby. o Bison's i hey. n the n e i g h b o r h o o d r i g ท t t h e r e Literally, they are e v e ก y w h e r e เจอเอลอีกแล้วค่ะทุกคนอันนี้ใหญ่มากมีเขางอกด้วยค่ะ และนี่ก็คือ1วันของพวกเราที่ Yellowstone วันที่3นะคะกับการตามล่าดู Wild Animal หรือว่าสัตว์ป่านะคะอย่างเช่นไบซ o นหมีหมาจิ้งจอกเอลกอะไรอย่างงี้นะคะเราเห็นหมดเลยนะวันนี้มูสเราเห็นเห็นหมดเลยที่นิดกล่าวมานะเห็นหมดเลยนะคะวันนี้ถ่ายรูปได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ ยังไงวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย